ประเด็นสำคัญจากการพูดคุยกันเรื่องของประสบการณ์ต่างประเทศกับเรื่องของกองทุนคุ้มครองผู้ป่วยที่เราได้วันนี้ก็คือว่าอันดับแรกคือทัศนะและวิธีการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ย นะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่วันนี้วิทยากรให้ความเห็นออกมาตรงกันก็คือว่าเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากการใช้บริการทางการแพทย์นั้นเนี่ยเป็นปัญหาเชิงระบบและเราควรจะมุ่งแก้ไขปัญหาเชิงระบบแทนที่จะเป็นการพยายามจะไปหาคนที่ผิดแล้วก็เรียกร้องให้คนผิดนั้นเนี่ยมาชดใช้ชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่ฉะนั้นเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยระบบแบบชดเชยโดยการหาคนผิดนั้นเนี่ยซึ่งเป็นระบบที่ทางศาลใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดความสูญเสียมากเกินความจำเป็น ผู้ป่วยได้รับการชดเชยเสียหายไม่มากเท่าที่ควรและที่สำคัญก็คือว่าความแตกแยกระหว่างผู้ป่วยและแพทย์เนี่ยก็เพิ่มและก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันดับแรกคือว่าอย่าพยายามแก้ปัญหาโดยการหาคนผิดให้หาว่าระบบมีปัญหาอะไรและก็จะควรจะต้องจัดการแก้ไขอย่างไร อันที่สองที่สำคัญก็คือว่าในกระบวนการออกแบบระบบที่จะทำให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตรงนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะป้องกันไม่ให้วิธีคิดและก็ระบบคิดแบบเดิมเนี่ยเข้ามา ทำให้เจตนารมณ์ของ กฎหมายและระบบที่เราอยากจะสร้างขึ้นนั้นเนี่ยต้องสูญเสียไปเพราะฉะนั้น หลายเรื่องเนี่ยผมคิดว่าระบบที่เรากำลังพัฒนาขึ้นมาขณะนี้เองเนี่ยก็ได้ปิดจุดโหว่หลายเรื่องอย่างเช่น เราพยายามจะทำให้กระบวนการรวดเร็วเพื่อชดเชยหรือทดแทนกระบวนการทางศาลซึ่งใช้เวลานานมากนะครับประเด็นเรื่องขององค์ประกอบก็พยายามที่จะให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้แทนสถานพยาบาลและผู้ป่วยนะครับ และสุดท้ายอย่างที่บอกก็คือว่าเราก็เน้นและยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะไม่เน้นพิสูจน์หาคนผิดการช่วยเหลือตรงนี้จะเป็นการดำเนินการเพื่อเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายึดหลักตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นว่ามีอะไรที่อาจจะไม่สอดคล้องก็อาจจะได้แก้ไขในเรื่องของรายละเอียดของข้อกฎหมายต่อไปนะครับ